เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ขอเสียงคนจะรวยหน่อยแล้ว
โอ้ย โอ้โห
มาตรฐาน เอาเสียงไม่ถึงจังเลยนะขอเอฟเฟกต์อะไรในเรื่องอาจารย์
เอาตัวน้อย เอา โอ้
ระวังเด้อ
โอ้หลายเหลีย <laughs>
มหาเทพพลัง
โอ้ย ว่าหลายกระดอกกระเดียเนี่ย
โตปาริจิตนาคราช ขอ
สนุกดีสนุกดี
พุทธเจ้าตามถวายคำสาเก
อ่า
ในการที่หัว
โอ้
สักเศร้า
เอาตัวน้อยพ่อกันอีกแล้วจะเนี่ย
อาคมมาคงสถาน
เอาโอ้ย
ยัง สถานปูปาริจิตนาคราช ขอ จงมีสุขความสำราญ
เอา
ความสำราญจงบังเกิด ขอจงประสิทธิ ปลอดภัย พุทธังปฏิเทธรรมังปฏิเทสังฆังปฏิเท
เอาเฮ้ย
ปฏิแก่
เกือบ
มงคล ปฏิแก่ป่าของเฮา ให้อายุยืนยาวมัน
เอาตัวเล็กเจอกันอีกแล้ว
พนาสา
เออ
เงินคำลังไหล ให้พี่น้อง ได้โมทนาดอก
หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้ ขอเสียงคนยังบ่ได้เลย
โอ้ได้เยอะไหมครับ
ปีนี้สู่เล็กน้อยบ่ได้เลยบ่ เอาฟ้อนมาเดี๋ยวฟ้อนงามๆ เห็นลุงพลไหมครับลุงพลของเราทำเป็นตัวอย่างแล้ว ฟ้อนนะบาดเดี๋ยวฟ้อนงามๆ โอ้ย มโนลานางลามโนลาหน่อยนอมโนลาหน่อยมโนหน่อยนอบ่ยาว มโนลานางลามโนลายาบันโกโกกะโกโตโตแอ บ่กะบ่เปกันแล้ว กรุณาอยู่ใกล้ผมไว้ผมมี300ยังบ่จบเพลงยังบ่ให้ มาเด้อ ฟ้อนงามๆ เด็กมาแล้วมาเดินต่อนิทาน เด้อ มาแล้วมาเดินต่อนิทาน ว่าไอ้ปู่จะมาเดินแล้วแม่นซักผ้า ซักตั้งว่าเราก็เอาเงินอาจารย์มาเดินเป็นหาแล้วก็มาต่อ ต่อก็ได้เดินแม่นบอกว่า บอกว่าเดินต่อไป นั่นละ นั่นแล้ว บัดนี้ก็ได้แม่นเท้า เท้ากันเดี๋ยวก็ได้สีนั่นไง เฮ้ย พญาท่านแม่นโยก โยกเด็กเจ้ารักษา คนจนแต่ก็ได้แม่นลมฟ้า ลมก็บ่ยันจนเก่งกำ ลมก็บ่ยันจนเก่งกำ เด็กนี่ท่านทั้งหลาย แล้วก็จงมาฟังเจ้าบ่ยังมีแต่ว่าอะไรไงก็นั่น เอามาตกก็ได้มันยากมาก ยากมาบ่ละบ่มียาก เข้าใจยากยาก เอาคำนี้ก็ได้กับมันบ่ซ้ำ บ่ซ้ำบ่ยิงเดียวนอนเล่มาแบ่งกันในส่วนต่างๆ มาปุ๊บมาตั้งแต่มันปักปัก เอ้ย ปักปักน้ำตกมาที่เราหลายปีแต่อะไรเปลี่ยนแปลงไป นักวิชา ใจข้า ใจกันก็เดินเข้าจน เพิ่นมาไฟเพิ่นมันสร้างกัน สร้างกันเลยกันได้ต่ออลังการ สร้างกันเลยกันได้ต่ออลังการ คนมาพันกันมันน้ำยิ่ง น้ำยิ่งกว่าใหญ่ไหลตัวยาก มาพันกันสอนเดินวางเป็นอย่างนี้เงา เอากันไปกันได้กันแต่คอ แต่คอก็สมาสักวันวันวัน หนึ่งเดือนออกดามาทีวัน หนึ่งเดือนออกดามาที สร้างอะไรกันได้กันมันลบดี ลบดีว่าเจ้าไปในดาว เอามือต้องเขาเอามือต้องไป กินไรแต่ก็ได้กันแซ่บเท่ แซ่บแต่ก็เป็นมาต้องไปเป็น กันวันนั้นเดือนละมันอึ้งตึง อึ้งตึงก็ถึงกันได้แต่พวง อึ้งตึงก็ถึงกันได้แต่พวง อึ้งตึงถึงกันได้แต่พวง เด้อนางเด้อ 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 เด้อ เด้อนางเด้อ เอาขอเสียงคนจะรวยหน่อยเร็ว ฟ้อนงามๆ ฟ้อนงามๆ ครับเด้อ อยู่ในนี้มีเท่าไหร่ 500 บาท ยัง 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 โอ้ย ตาย ตาย เอ้า ผู้ใดอยู่ใกล้ลุงพล เลือกใกล้ลุงพลจังสิได้เด้อ มาใกล้ศิลปินเนี่ย สับขาหลอก สับขาหลอก ฟ้อนสาก่อน ฟ้อนสาก่อน จะสตอบเอาเงิน ฟ้อนถวายบัวงามๆเห็นลุงพลไหม มองไปทางลุงพล เราจะมีโชคถ้าเรามองไปทางลุงพล อัลลอฮฺจะก็เดินมันการ นะครับไปละผ่อนเป็นประโยชน์ละคือตอนนั้นก็เลยมาหันฟังลง จังดังเลี้ยวซ้ายจะเศร้ามีมือเล็ก มือเศร้า มือเศร้าภาษาแต่ละวัน มีวันจันทร์เดือนมันวัน นี่เดือน นี่เดือน นี่เดือนนี่ทำอะไร แก้เดือนเพื่อจะจับแต่ละวันก่อน คนละคนดีคน ดีคนละมือคนละออก ตัวละองค์ต้องเอาไปเข้าตามเข้าตามมาบอกคนละแบบคิดบางเด็กคนละไปคนละไปเพียงไปยังหลอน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 คนละตะเกียบตะเกียบตะดังดัง ดัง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  มันตุกดังมันสอง มันจะวัดที่สะดวกตาวัด หัวใจเพราะว่าเมิดกันใส่บาตรมันปีเจ็บแต่นี่ตามเป็นมัน นั่นนักว่าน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 า กันเล่จะได้แรง แรงแต่ละสิ่งละสัตว์ปะบอกฟังเอาเด้อพี่น้องพี่น้องตอนเซปะบาดเดียวจะส่งรถมันมันนัด มันนักมันละบังหัวแก่ตะแนบฟังละบะโคบอกตอนเซตอนตันนักนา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 ตอนตันเล่ไม่โตเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกวางพระนครตอนที่ตันเดี๋ยวมันคู่ซอด คู่ซอดพระละอ่อนพิมพา คู่ซอดละอ่อนพิมพาตับวงพามันลาหลาหโยโตหนีสังบอลต้องต้นอะไร แต่ละบอกว่าว่างไล่ปล่อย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 ลาจากเพื่อ ลูกนก ลูกไม่เห็นบอกได้ที่ที่ข้างก็ตะวันที่ใจ ที่จะมาไล่จากปากป่าพบปั๊มมาด้วยตะวันในใจ ในใจก็ตะวันเลยยังตะวันไม่แข็ง นี่จะมาใส่ใส่แต่ตะวันสูงสุดก็บอก พ่อจะมาได้ตะวันวัดคน วัดคนละวัดปวดจากหนาวหนาวนะครับตะวันเป็นดาว เป็นดาวคุณพระนามสามสัตว์แก้เจ็บตายสิ่งว่าพิษเป็นตะวันแนวแก่แนวแก่เป็นอะไรพระองค์ว่านี่ตะวันตะวันพักขาได้หมดในตั้งนอนและแก่เดียวนี่ก็จะได้ตะวันเกี่ยวของ เกี่ยวกับของแก่ผักบัว วักกระเป๋าแล้ว วักกระเป๋า นี่ ในปักไทยได้ ส่งจิตส่งจิตมาห้องละเวคนมาของเลยมาจับตะบันจำของจำของบารมีมาปกป้อง
สวัสดีครับพ่อผู้ใหญ่สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อผู้ใหญ่
ทุกตะบันโยน โยนไทยสองวันเอาฟ้อนฟ้อนฟ้อนถวาย เครื่องเอาแต่เงินกันอยู่ ใครรำขอให้รวยรวยรวย จากหนาวจนเป็นหอนทุกว่า คุมกันหลาย ยังไม่หมดเท่านี้ผมบอกเลยยังไม่หมดเท่านี้ แต่ทุกท่านจะต้องรำถวายก่อน แล้วทุกคนจะเดินไปเรื่อยๆ ตามลุงพลไปเลย อย่ามาตามศิลปินแก้วเพไทย ว่าหันลุงพลโยนมาทางข่อยเกือบปากแตกว่าหัน โอ้มันมวนที่สุดในรอบปีกับมือนี้แหละ ขอเสียงคนยังไม่ได้เลยเลย โอ้คนยังไม่ได้คือหลายเลย เอาฟ้อนไปน้ำพอได้กับฟ้อนรถ มาปูเนาะโอ้ปูคนยิ้มเลย ก็ยิ้มเปื้อยิ้มเปื้อแต่เด็กสิมีคนด้วยตัวเดี๋ยวปูเราคนว่า เอาไป100 บาทไป ต้องร้อยก็ต้องร้อยถ้าคุณก็ท่านใดๆต้องมง แล้วผมกำลังเจรจาโอนเงินกันอยู่ ฟ้อนงามๆสะพอนฟ้อนงามๆฟ้อนไปน้ำหมด จอบตรงจมูกกันได้เลย ใครรำถวายขอให้รวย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 เงินล้าน รวยล้านล้านเด้อสาธุเด้อ โกเซลละมะลำไม่มี โกเซลละมะลำไม่มีสิ่งของดีๆท่านยกมาสู่ เครื่องยกโคกระตง เครื่องยกโคกระตงลงลมตกลงกระใจตัวทันใด เสกตัวละมาทันใจแสดงเลยว่าไม่งานปู โอ้เส้นว่าได้อะไรก็มูเป็นทุกยาเป็นทุกอภมาตาแดงบางเราตาตาบนเฮาอมโลกมาตาที่ความมักตาก็ดังมาทุกคนมาเดินลำลำมองแม่นหมอมาบนในลำมันอันเดียวจะลำมาได้ก็เดินมาเป็นใจเลยบ่ว่าความเลย นั่นนะ นั่นก็นั่นหนานั่นนะ นั่นก็นั่นหนานั่นนะผู้สวยผู้งามจังงอผู้สวยผู้งามจังงอ มันมาอาจารย์ไปไหนไม่มาแล้วโดนล้อมไม่หมดแล้วกันหมด ใจเย็นๆเด้อเขาจะมีกักสอง เดี๋ยวเดินไปทางลุงพลให้ดี ตามลุงพลแล้วท่านจะมีโชค
ตามอาจารย์
เอาฟ้อนหันหน้าไปทางปู่ปาริจิต เสียงบนข้างขางแล้วนะเพิ่นโยนไป <laughs> เอาฟ้อนขยับมาข้างหน้าขยับมาข้างหน้าเนี่ย ตอนนี้ ที่บอกกันว่าได้พอโดนหน้ากันมองบันฟ้าก็บอกว่าหลังหัวหน้า โอ้หลังมาเอาแต่ไปว่าแล้วแต่ยิบดับเดินมากันไปนั่งเดินไปรับตั้งเวลาทั้งเวลาความลงนักออกสองก็เอาอกก็มีไอ้เจ้า โอ้ดาดาก็เสียไปว่าก็ต้องเห็นแล้วนะนะแล้วตาละบอกดี หนึ่งนี่จะแม่ละก่อนของพี่ หนึ่งนี่จะแม่ละก่อนของพี่ปาดจะนี้ที่จะบอกคนได้ เสียคนเอ้ยของตายรับไม่ได้เห็นหน้า มันออกราเอ้ยเธอรา นักเรือกันดอกที่แต่จะไม่กระทำให้เราสองให้เราสองต้องลาจากกันมโนราน้องจะอยู่ไหน ที่จะไปละไม่ได้ไปบ้าน อันตรายที่ไปบอกตับ บาปมาละขอละให้ปีนั้นให้ปีนั้นได้จะเจอ มโนราน้องจะอยู่ไหน ที่จะไปตามดาวขับมากับคนละคิดถึงใบหน้าก็เอ๋ยตัวข้าซึ่งมีเวร ก็เอ๋ยตัวข้า ซึ่งมีเวร ตามเอ๋ย โอ้ยงาม ขอเสียงคนได้แบงค์ร้อยหน่อยเร็ว พวกกับยังหลับเสร็จแล้วต้องเอาแต่ตาพวกกับยังหลับเสร็จแล้วต้องเอาแต่ตามโนราจังก็จะไปละจังห่างดีได้ชาตินี้ก็เป็นที่บ่ถึงห่างพวกกับหัวก็บ่ได้ละเจงจริงห่างตายการหลับเสร็จแล้วต้องเอาบอกว่าตายการหลับเสร็จแล้วต้องเอาบอกว่าเห็นแล้วนานะเห็นแล้วตอนละก่อนบ่ย่อที่ไม่บอกบอกด้วยตามจิตที่บอกด้วยตามจิต ขอถวายชีวิตเพื่อมโนรา น้อย ขอเสียงเศรษฐีนาคราชไปเลย ไล่ไปยัง มันยังคือไล่ไป เอานี่แม่ตาให้นำดามาถึงตอนนี้ก็ไม่มาบอกความสนพญายามบาเท่าเรา ละบ่ละองค์กับว่าเดินบ้าดาเสือว่าเอานั่นเดี๋ยวพอน้องละคนละก็จะเดียวแมนก็เดี๋ยวพอเราอยู่ในตาตาเท้านั่นก็ว่าเดินกินใจบ่ว่าน้ำบ่ได้แบบอย่าไปมาไล่ตาปง เตาปงมาเตาสุภาพจุดกับยังมีฟังลงทับยานกยักษ์ผ้าแม่นตับเดี๋ยวพลังมาถึงงามเจ้าละไปกินเนื้อไปเก็บเนื้อเหลือแต่งานใหญ่ฟูหัวตัวนั่นปันไอ้
เสือ
ระวังแต่เอาดันยิงนกนั่นตาว่าเตานี้แต่ขยับไปหานกขยับไปหานกขยับไปหานกก็จะได้ตามผมให้ไปต่อท่านบอกว่าจะเซ่แม่ดันนั่นเด้อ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 เวลา6 2 6 2 4 9เมื่อ
อ๋อ ลูกสาวจาวิราชันได้
ขอให้รวยรวยรวยทุกท่านทุกผู้ทุกนาม เอาในแม่ต่อปีกินเสียดายเพื่อละพอเด็กก็จนนับเป็นอาตึงเอาไปเศร้าต้นไม้สามเมื่อบ่ไงเศร้าต้นไม้สามเมื่อบ่ไงให้บอดนั่นจะมาละอามีต้นไม้นี่มานั่งฟังฟังลำว่ายืนจองคอยโอ้ข้างหลังข้างหลังคุณน้องข้างหลังคุณ ขอไปตามที่มาจะรับไปถึงเดี๋ยวมาจะหาบางอินดีไปบนในสักโนตีกับเก้ากับยาดอกสักคำกับสักคำแล้วบวกแล้วบวกอินซีกับสักคำแล้วบวกแล้วบวกอินซีได้ไปละพอดีกระตอบแว่นอย่าบอกจะยังไม่นำที่หลังไปห้างก่อนกันเด้อแว่นเล่าคนอ่ะ คนอ่ะในตาจงสองแล้ว เอาฟ้อนงามๆเอ้ยวันวัน โอ้ยนี่ละมันนอนาย โอ้ยนี่ละมันลงพวนโอ้ยนี่ละมันลงเอาตัวอีกแล้วครับตัวอีกแล้ว โอ้ตัว โอ้ยตัวผู้เฒ่าบาปเลยเนาะ ฟ้อนงามๆแล้วจะฟ้อนคือคนเมาเหรอ ละพ่อตะเหลียวอ่อยหน้ากาวมาคือกระดาษพ่ออยากวาดน้องไว้ไปให้เอ๊ะไปแง่เจ้าบ่น้อง น้องแดง น้องละน้องแดงน้องแดง น้องละน้องแดงน้องแดงละสิให้อักเต็งเจ้าประจักษ์แดงละบ่เสียเอาแหวนจากคนมาบังโดน้อง ดูละดูน้องดูน้องสิเอาพ่อจักเป็นบ่เอาน้องจะบ่ลดเป็นให้สิเอาส่วนตัวกระตุ้นน้ำมันละตักได้ ตักได้ก็ได้ก็ได้ยอมให้ผมพนางนั้นนาละนานวลวันละนา ละละพนนนวลนา ผู้สวยก็งามจังน้องผู้สวยก็งามจังน้อง มองมาทางลุงพลดีๆอย่ามองมาทางศิลปิน ใครได้ไปขอให้มีโชคมีชัย ขอให้เป็นเศรษฐีนะใครได้เงินศิลปินแก้วไปขอให้รวยรวยรวย โอ้ ยจะไม่อยากขั้วหมากเป็น เปลี่ยนเอา
ไม่เอา
ใครได้ไปขอให้รวย ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆ
อ๋อนั่นไงนั่นไง
ป้าพี่น้องเป็นพักเพื่อนเพื่อนเด็กหมดหลายเลย
เอาไปแล้วเหรอนึกว่าตัวเลข
นะ เหลืออีก200เหลือบ่หลาย ไหนผู้ใดพระท่านใดๆยกมือขึ้น โอ้ย ใส่ละ
อยู่พี่อยู่พี่
โอ้ย ไปทางลุงพลไป
เอา
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนาะ เอา
ตายแล้ว
ตาย
ตะไลสิเหยียบกัน
เยี่ยม ได้เลย ไปเอาไปยัง
อย่าเหยียบกันเด้อล่ะอย่าเหยียบกัน
ให้
อ้าวข้างหลังยังไม่ได้เลยข้างหลังนะครับต่อข้างหลังโอ้ หมดแล้ว อนุโมทนาสาธุ สาธุ สาธุ
เอาไปไหน
เอาแต่พ่อสมมาภาคควร นะครับผม สาธุกับทุกท่านนะที่ได้ร่วมรำถวาย นะเป็นเพียง เล็กๆน้อยๆนะ อย่าเอากัน เคยได้ยินแต่สมัยก่อนศึกชิงนางอันนี้ศึกชิงตัง ศึกชิงกระปะพิ
เออ
นะครับท่านที่จะกลับบ้านอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ ด้านนี้มี วัตถุมงคลแจก
โอ้มีวัตถุมงคล
เข้าแถวนะครับเข้าแถวตอนเลี้ยงหนึ่ง
เอาเข้าแถวครับผมรับวัตถุมงคล
รับวัตถุมงคลนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับไม่วนนะครับ
นะครับ เดี๋ยวขอความเมตตาลุงพลกับป้าแตนนะครับ ขอถ่ายรูปครับศิลปินสักรูปหนึ่งครับผม
ฮะ
ขอความกรุณาครับ ได้รับความเมตตาจากลุงพลนะ อ่ะ ช่างกล้อง
เข้าแถวก่อนนะครับ เข้าแถวตอนเดือน 1นะครับ หมดแล้วหมดเลย
ลุงพลก็ได้
ครับ มีไม่เยอะนะครับ มีแค่ 300
ใครที่ล้มเนี่ยเหรอ อ๋อ โดน